ช่วงนี้มีแต่ข่าวฆ่าคนตายเสพข่าวแล้วเครียดเราทำยังไงกันดี รายการมูมูมูให้ปัง ดังให้พอ โดยหมอปอเทพญาณ สนับสนุนโดยแปรงสีฟัน Brush Me คุ้มค่าและดี Brush Me รับประกัน วันนี้หมอปอเทพญาณนะคะ มาอยู่กับท่านแม่ชีจุ่มนะคะ เป็นหนึ่งท่านที่เคยสอนหมอปอปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะท่านแม่ชีจุ่มเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าจากคนธรรมดาเป็นเด็กนักเรียนนอก แล้วก็ผันตัวเองเข้ามาสู่เส้นทางธรรม ให้แม่จุ๋มเล่าสั้นๆนิดนึงว่า วันที่ตัดสินใจเนี่ยมันมีจุดเปลี่ยนยังไงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ6 ปีแล้วที่ผ่านมาชีวิตพลิกผันไปยังไงบ้างนะก่อนที่เราจะเข้าสู่คำตอบว่าเครียดมากเลยเสพข่าวมีแต่คนฆ่าคนตายนะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวในประเทศไทยก็ดีข่าวอิสราเอลก็ดี ไม่รู้จะทำยังไงเอาออกจากหัวไม่ได้ค่ะคำถามนี้ค่ะเรียนเชิญแม่ชีจุ๋มค่ะธรรมะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่ชีจุ๋มนะคะแม่ชีจิราพรขนาดนิดนะคะตอนนี้ก็สวมหมวกหลายใบนิดหน่อยนะคะก็เป็นนิสิตปริญญาเอกนะคะสาขาพระพุทธศาสนานะคะก็ชอบมากนะคะพระพุทธศาสนารักพระพุทธเจ้ามากเลยแต่ก็คิดว่าจะบวชสั้นๆค่ะพี่ปอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าก็อยู่มาจนถึง6 ปีนะคะก็อยู่ด้วยรสพระธรรมจริงๆนะคะเพราะว่าท่านอาจารย์แม่ชีสันสนีท่านก็ให้โอกาสนะคะแล้วยิ่งตอนนี้ตัวเองก็ได้มาเรียนรู้
6 ปีเลยนะคะ อื ม
ปริยัติต้องเรียกว่าปริยัติเนาะเพราะว่าจริงๆในสัจธรรมในพระพุทธศาสนาเนี่ยมันจะมีปริยัติปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวท
ค่ะ
นะคะเราเรียนปริยัติเพื่อให้รู้ทฤษฎีนะคะเอาทฤษฎีนำไปปฏิบัติเพื่อให้เกิดปฏิเวทปฏิเวทคือผลค่ะค่ะ
อืม ค่ะ อื ม
ต่อ
แม่ชีคะเสพข่าวว้าวุ่นใจมากเลยค่ะเครียดมากเลยค่ะชาวโซเชียลแบบว่าโอ้มีแต่เรื่องเยอะนะคะทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศเราจะทำยังไงคะเราถึงจะหลุดออกจากวังวนความการเห็นข่าวอะไรแบบเนี้ย
เราอาจจะเคยได้ยินหลวงปู่ดุลนะไม่แน่ใจพวกเราจะรู้จักป่ะแต่ท่านดังมาก
อืม
ท่านจะมีคำพูดนี้ค่ะว่า จิตที่ส่งออกเนี่ยมันทำให้เราเกิดทุกข์มันเป็นสมุทัยเป็นสาเหตุทำให้เราเกิดทุกข์
อืม อืม
คราวนี้จิตที่ส่งออกแปลว่าอะไรก็จิตที่เราฟุ้งซ่าน
อืม
นะคะไปกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเรา
อืม อืม
ทั้งที่เรื่องนี้มันไกลตัวมากนะ
ค่ะ
อิสราเอลกับประเทศไทยนี่ต้องนั่งเครื่องบินกี่ชั่วโมง
ยังไม่เคยไปเลยค่ะยังไม่รู้ว่าต้องขึ้นไฟล์อะไรเลยค่ะเนี่ย
กี่ชั่วโมง มันนั่งเครื่องบินต้องไม่รู้กี่ชั่วโมงไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่าแต่จิตเราเป็นไงฮะวิ่งไปแล้วไปอยู่ในสถานการณ์แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม จิตเร็วกว่าแสงนะคะอืม
ใช่ ไปอยู่ในสถานการณ์นั้นแล้วโอ้ยเนี่ยมันทำให้ฉันทุกข์ทำให้ดูซิมันไม่ยุติธรรมมันไม่แฟร์
อืม
มีคนตายคนอะไรเยอะแยะใช่ไหมคะเนี่ยมันไปแล้วมันส่งออกไงคะ
ค่ะ อืม
เพราะงั้นหน้าที่เราค่ะ ดูแลจิตเราให้ดีค่ะ
อืม
ที่เสถียรเนี่ยเราจะมีการภาวนากับน้ำสามจิบพี่ปอสนใจไหมคะน้ำสามจิบนะคะใครมีน้ำหยิบมาเลยนะคะ
น้ำสามจิบ ยังไงคะเป็นยังไงคะ ค่ะ
จิบที่หนึ่งจิบเลยค่ะแล้วก็บอกกับตัวเองว่ากายอยู่ที่นี่ใจอยู่ที่นี่
อืม อื
นะคะ
ม
จิบที่สองจิบต่อเลยค่ะกายใจเป็นหนึ่งเดียวกัน
อื
จิบที่สามปัจจุบันขณะเป็นเวลาประเสริฐที่สุด
ม อื
เห็นคำตอบหรือยัง
ม
คำตอบเรื่องนี้ก็คือคำว่าปัจจุบันขณะ
อืม
here and now ถ้าเราไปสายท่านติดนั้นหันท่านพูดคำนี้
อืม
here and now
อืมถึงว่าคุ้นๆค่ะ
ใช่
ค่ะ
ท่านติดนั้นหันจะพูดถึงเรื่องล้างจานซึ่งเป็นไฮไลท์ของท่านเลยก็คือ
อืม อืม
ท่านบอกว่าขณะที่เราล้างจานเนี่ยจิตเราไม่เคยอยู่กับการล้างจานเลย
อือฮึ
แต่เราจะไปนึกถึงจานที่มันสะอาดเราจะนึกถึงจานที่มันเสร็จจะรีบล้างให้มันเสร็จเดี๋ยวจะได้ไปทำอย่างอื่น แต่เราลืมช่วงปัจจุบันขณะที่เรากำลังลงมือล้างจานขณะที่เราปล่อยน้ำมาโดนจานแล้วก็ริ้งมันให้มันสะอาดเพราะจริงๆแล้วเราไม่ต้องไปคาดหวังเรื่องของอนาคตเลยเพราะเมื่อไหร่คุณล้างจานผลของมันคือความสะอาดและมันเสร็จอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แต่ว่าเราไม่จิตเราไปรออยู่แล้ว
อืม
มันต้องสะอาดแต่บางทีเราเผลอไปเพราะเกิดว่าจานนั้นเนี่ยมัน มีรอยบิ่นนิดหน่อยมันอาจจะบาดมือเราก็ได้นะเพราะเราไม่ได้อยู่กับตรงนั้นไงเพราะงั้นภาวนาน้ำสามจิบตะกี้เนี่ยเพื่อจริงๆเราให้ภาวนาทุก15นาทีเลยนะถ้าใครปฏิบัติธรรมกับเรานะเพื่อให้ดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ
อืม อืม ค่ะ อืม
อยู่กับตรงเนี้ยเพราะว่าอดีตมันเป็นมายาอนาคตมันก็เป็นมายา
อืม อืม
อดีตมันคือความจำความจำคืออดีตถูกไหม
ค่ะ
แล้วความคิดมันคืออนาคต ไอ้ที่เราคิดแทบตายวางแผนแทบแย่เนี่ยบางทีมันก็ไม่เกิดขึ้นก็ได้เพราะงั้นสิ่งที่เกิดขึ้นการที่เราเครียดจากเรื่องที่มันไกลตัวเรามากๆเนี่ยพี่ปอถามตัวเองว่ามันคุ้มไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันใช่ไหม คุณมีเวลามากพอที่คุณจะมานั่งคิดเรื่องที่คุณไปไม่ถึงอ่ะ
อืม อืม
คุณทำอะไรก็ไม่ได้
อืม
คุณสู้กลับมาอยู่กับตัวเอง
อืม
ปัจจุบันขณะตรงเนี้ย คุณทำอะไร
อืม
คนที่นั่งกับคุณตรงเนี้ย คือคนที่สำคัญที่สุด
อืม
พี่ปอตอนนี้สำคัญที่สุดกับแม่ชี
ค่ะ
ผู้ชมตอนนี้คือคนที่สำคัญที่สุดกับแม่ชีคือคนที่แม่ชีกำลังสื่อสารด้วยจิตแม่ชีไม่มีคนอื่นเลยไม่ได้มีอิสราเอลไม่มีเรื่องอะไรทั้งนั้น
อืม
แต่มันคือเราจะทำยังไงให้คนที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยรู้ว่าเขามีความสำคัญกับเรานะนี่คือปัจจุบันขณะ
อืมฉะนั้นน่ะหลายคนนะคะที่ ลูกกำลังเล่าเรื่องแต่ใจคิดถึงเรื่องงานหรืออยู่
แล้วคุณไม่ได้ยินเขาไง
เที่ยวอยู่แต่ใจก็คิดถึงเรื่องงานหรืออยู่ที่ทำงานดันคิดถึงเรื่องเที่ยวอะไรแบบนี้นะฉะนั้นการอยู่ปัจจุบันการอยู่กับคนตรงหน้าฟังสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า
ใช่
สำคัญที่สุดเลยนะขอบพระคุณท่านแม่ชีจุ๋มในวันนี้นะคะลากันไปก่อนนะคะสำหรับรายการมูมูมูให้ปังดังให้พอพรุ่งนี้ยังอยู่กับท่านแม่ชีจุ๋มอยู่นะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่
รายการมูมูมูให้ปังดังให้พอโดยหมอปอเทพญาณ สนับสนุนโดย Brush Me คุ้มค่าและดี Brush Me รับประกัน แอดมาที่ Line @brushme Brush Me เพื่อรับโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษดีๆ เฉพาะครอบครัว Brush Me เท่านั้น